หรือเปล่า จะรออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะเฮ้ยนั่นไง ไปคณามูลที่เลย อ้าวเฮ้ยนี่บ้าหรือเปล่า เริ่มมีกินแล้วนะ
ก็โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมฟลุ๊คซิ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่เดิมครับที่เรามาถ่ายกัน เมื่อวานนะครับรู้วันไหนก็ไม่รู้นะครับวันนี้เราก็จะมาลองเทสรถก่อนจะไป ทริปนะครับ ก็เลื่อนกันมานานแล้วก็น่าจะไปวันที่7วันนี้น่าจะ แบบว่าอะไรนะ น่าจะวันนี้ นะครับก็เลื่อนมาเยอะแล้วก็น่าจะวันนี้เป็นน่าจะเป็นวันที่แบบว่า ยังไงอะน่าจะเป็นวันจริงๆที่เขาจะไปแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้ไป ที่เราจะเทสนี่เราจะ ลองถอดกรองดูนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะ ถ้ามันเห็นในกล้องจริงเดี๋ยวผมจะถ่ายถ้ามันไม่เห็นในกล้องจริงอย่างงี้เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไป ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราวัด GPS ด้วย โอเควันนี้เราไปโหลด GPS มาแล้ว เดี๋ยวไปเน็ตก่อน เดี๋ยวผมจะบอกแบบสุดๆเลยตอนนี้ผมจะไม่พูดอะไรมากแล้ว โอเค แบบเราจะหมอบแบบนอนไปเลยเดี๋ยวเราจะขึ้น GPS ให้ดู ว่ามันจะเท่าไหร่ก็ขึ้นแบบบนนี้เลย แบบตรงนี้นะ ใช่ ว่ามันจะเท่าไหร่ โอเคตอนนี้ GPS เราได้แล้ว เราจะไปกันเลย คือต้องบอกก่อนนะครับว่ากูไม่มีอะไรทำนะครับก็เลยมาเล่น นี่ครับ เสียงเดินเบาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเวลาถอดกรองนะครับก็ จะเดินแรงขึ้นกว่าเก่าใช่แล้วถ้าอย่างเดิมมันก็ยังเป็นอย่างคลิปที่แล้วนะครับ โอเคไหม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ถนนใหญ่เลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงถนนใหญ่แล้วนะครับก็ไม่รู้ยังมีใครมาใส่ดากเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองกันจริงๆก็เดี๋ยวค่อยออกตัวอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะหมอบไปสุดๆเลย โอเคทุกคนเมื่อกี้นี้มา แบบยังไงอะลมมันแบบมันต้านลมอะครับทุกคนพอเปิดก่อนรู้สึกว่ามันจะต้านลมหน่อยเพราะว่าตอนนั้นมามันนั่งขับได้120ตอนนี้มันนั่งขับได้110แต่ว่าถ้าหมอบก็ได้เลยแต่เดี๋ยวผมจะแบบ เดี๋ยวดู GPS แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราจะดู GPS ก่อนครับแล้วค่อยไปหมอบสุดๆกันอีกทีนึงเดี๋ยวผมว่าน่าจะได้ครั้งเดียวแล้วเพราะตอนนั้นก็อายผู้สาวนะครับผู้สาวมอง โอ้ GPS ได้109นะครับถ้าใส่ท่อผ่าหมกก็ น่าจะแรงกว่านี้อยู่นะ ตอนนี้ไม่ได้ยืมท่อเสียโอมซิ่งมาปะ โอ้ย เซ็งเลยวัยรุ่น โอเคเดี๋ยวเราจะไป ลองขับมาอีกทีนึงดูว่ามันจะ เร็วแรงกว่าคลิปที่แล้วหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เราก็มี GPS ใช่ไหม แต่กูว่าน่าจะอายเขาอยู่แล้วตอนนี้นะ ไปเลยทุกคน รถไม่สั่นนะทุกคน เดี๋ยวลองกันนะ รถไม่สั่นเลยน่าจะเติมยางมากไปหน่อย รถมันส่ายว่ะทุกคนน่าจะต้องลองไอ้นั่นใหม่ น่าจะต้อง ลองปล่อย ยางลมรถออกนะครับว่ามันจะ เป็นเช่นไรนะ ไม่ได้หมอบทุกคนเอาใหม่เอาใหม่โอ้แต่คันนี้มันสวยมาก แต่เรายังไม่ได้ดู GPS นะครับเมื่อกี้นี้ จะเอาใหม่ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็มา test ก่อนจะไปทริปนะครับก็ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ GPS ก็สำหรับแค่นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไปเลย
Perfect.